พี่หอมพี่หอมค่ะ
อะไรแจกเงิน
โอ้วันนี้พี่เอกับพี่เชาไม่อยู่อ่ะแจกเงินไม่มีกระจิตกระใจทำงานมันไม่กระชุ่มกระชวยเลยอะค่ะพี่หอมค่ะ
แน่ น้องแจกเงินต้องลดความดัดจริตลงบ้างนะคะ รายการไม่มีพี่เอก็สนุกสนานดีออก
เดี๋ยวจะฟ้องพี่เอนะคะพี่หอมค่ะว่าแต่วันนี้เนี่ยพี่พระกุ้งหายไปไหนไปใดผมอยู่หรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ อะ อะไรอีกเนี่ยไอ้อีบ้ากูมาสายอีกแล้วเหรอตายแล้วเนี่ยพิธีกรเนี่ยบอกแล้วอย่าจ้างกะโหลกกะลามากจ้างเชาๆมาคนหนึ่งก็พอแล้ว ไม่รู้จักรักษาเวลา
อยู่นี่
ไม่รู้จักรักษาเวลางานก็ไม่ค่อยจะมีวินัยก็ไม่มีเอง
แค่ผมมายืนคู่คุณผมยืนประคองอยู่นี้เรตติ้งนี่พุ่งพุ่งพุ่ง
โอ้พุ่งขึ้นเลยนะ
พุ่งลงจะบ้าเหรอ พุ่งขึ้นครับผม
นี่แต่บางทีฉันก็อยากจะได้พิธีกรหล่อๆมายืนข้างๆบ้างให้มันแบบว่าเจริญหูเจริญตาเข้าใจไหมเพราะตอนนี้พี่เอไม่อยู่ฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะใช้เงินยังไงก็ได้ไล่ใครออกก็ได้
นี่ โอ้ อีนี่บ้าอำนาจอีนี่บ้าอำนาจนะ